ถานที่วัดถ้ำประทุน ได้นั่งเรือมาอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ เข้าไปข้างในถ้ำนะครับ วัดถ้ำประทุนอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ นี่ครับ นั่งเรือ ประมาณนี้นะครับ เราจะเข้าไปข้างในเพื่อไปกราบไหว้สักการะบูชานะครับ ถ้าใครมาก็ระวังหัวชนด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนเรือเราจะมีเจ้าหน้าที่เป็นคนขับเรือให้นะครับ เป็นเรือพลาสติกครับ นี่ครับ เป็นธรรมชาตินะครับ สายมูนะครับ ใครจะมานะครับ
สายหมูสายหมู
กราบไหว้สักการะบูชานะครับ นี่ก็จะมีไฟส่องสว่างนิดนึง ทางเข้าจะลอดถ้ำเป็นน้ำนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ
เข้ามารับนะครับเบอร์ 11นะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ
เรือเบอร์ 4นะครับ นี่ครับ
ครับ
เรือเบอร์ 4นะครับ
ครับผม นี่นะครับ
ขึ้นก่อนนั่งกลางหันหน้ามาทางผมครับ
นี่ครับผมถึงจุดหมายปลาย ครับผม เบอร์ 4นะครับเนาะ นี่คือเจ้าหน้าที่พาเรามานะครับ เห็นแล้วนี่เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ผู้คนก็เยอะอยู่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เรือของเราเรือเบอร์ 4นะครับ ถ้ำคล้องหิน นี่ครับ โอ้เข้ามาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเข้ามานี่ก่อนนะครับ มาดูวัดมาดูถ้ำคล้องหินนะครับ โอ้ นี่ครับ วัดถ้ำ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์เล็กอยู่นี่นะครับ นี่ พระพุทธรูปองค์เล็ก
ตันนะ
ตันครับผม
อืม
แล้วก็นี่ครับ เราก็จะลอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ
คนกินก็บินหมดนะ
ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อุ้ย เสียงเหมือนมีน้ำเลยนะครับ นี่ครับรอยเหมือนรอยพระพุทธบาทข้างในหรือเปล่าครับ นี่ครับ นี่คือวัด ถ้ำประทุน อำเภอเขาชะเมา ทางเข้าก็จะ ลงเรือมานะครับ เรือผมเรือเบอร์ 4นะครับ
ได้ถ่ายวิดีโอ อีก็โมโตถ่าย หัวทั้งโขก
นี่ครับผม
หัวนะเหมือนหัวจะโขก
สรีระครับผม ครับ เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับผม มาดูปูม้ากระทืบโลง
呢度以水龍為主啊。
อ๋อ นี่คือต้นปูม้า
合咗啊呢個。
เถาวัลย์พันปีครับ เถาวัลย์พันปี ไม่มีฝนนะครับ แต่ว่าข้างในเหมือน ฝนตกครับ ข้างในเปียกนะครับ นี่ครับ ต้นอะไรครับ ดูเอานะครับ นู่นครับ นี่ครับ ของแท้นะ ของแท้ ของแท้นะครับ ของจริงด้วยครับ นี่ครับ ดูครับ ต้นอะไรครับ นู่นครับ นี่ครับมันเป็นเหมือนน้ำหยด แต่ข้างนอกแดดนะครับข้างนอกแดด หน้ามาครับหน้ามา ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนี่โอ้นี่ครับ เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับเนี่ย ยังไม่หมดแค่นี้นะครับอันนี้ผมมานั่งเรือเข้ามาดูก่อน เดี๋ยวจะมีขึ้นไปข้างบนมันจะมี ที่ไปอีกครับ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  นี่
ได้ไง
อะไรนะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะหลงกันแล้วครับ เดี๋ยวเข้ามาข้างในมาดูข้างในนะครับผม นี่ครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนเปียกนะครับ สาธุสาธุสาธุนี่นะครับ ข้างใน ก็จะประมาณนี้ ดูจะเป็นน้ำธรรมชาติเลยนะครับหยด เหมือนจอมปลวกแต่ไม่ใช่นะครับเป็นหิน อันนี้เหมือนงอนพญานาคขึ้นมา นี่ครับ ดูน้ำหยดลง หินย้อยนะครับ ดูครับหินเขาจะเป็นกีบเป็นกีบนะครับ ธรรมชาติจริงๆนะครับ แปลกตรงหินที่ว่าหินเขาเป็นกีบนะครับ นั่นแหละ โอ้ยมีค้างคาวด้วยครับนู่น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  ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้ำนี้ นี่ครับโอ้นี่ปูครับปู นี่ปูนาคราชนะครับ สาธุสาธุสาธุ ข้างนอกแดดแต่ว่าข้างในมันเปียก เปียกเหมือนฝนตกนะครับข้างใน นี่ครับ ดูครับปุ๊บ นี่ ระวังชนนะครับ ธรรมชาติล้วนๆโอ้ นี่ครับ นั่นหินงอก โอ้โห เขาบอกระวังลื่นเลยนะ โอ้นี่เข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ โอ้ ทะลุเลยแล้วครับ สาธุ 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 นี่ครับความแปลกของหินนะครับ เนี่ย เป็นกีบเป็นกีบแล้วก็ย้อยลงมาครับเนี่ย นี่ดูดีๆเหมือน เศียรพญานาค กันนะครับ ดูดีๆมีหงอน เอาครับทริปนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ